ค่ะชื่อโรสค่ะอยู่บุรีรัมย์ค่ะ
โอ้โหนะ
อ๋อค่ะอยู่บุรีรัมย์
คนชื่อรถอยู่บุรีรัมย์ ไฮโซเอาต่อเลยพี่รถ
ก็ส่วนมากเขาทำกันถูกมากแล้วก็
ทำกระถูกมาก
คิ้วเนี่ยสองข้างไม่เท่ากันอาจารย์
ว่ามันถูกไง
ถูกถูกแล้วดำเขียวด้วยนะอาจารย์ทีนี้เขามาหาเราเนาะเขารู้ว่าเราเรียนจบเราก็จบแบบครึ่งครึ่งกลางๆเราก็ไม่กล้าอะไรมากนะอาจารย์
อ่า
ก็แบบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งคนจะเอาเงินมาให้เราก็ไม่กล้ารับคือเรายังรู้ไม่จริงไง
อืมอืม อ่าค่ะ
เอาละงานนี้เราอยู่ไม่ได้ละต้องหาอะไรสักอย่างแล้วล่ะทำ
เรียนมากี่ที่คะ
ที่เดียวอาจารย์
อ่ะแต่พี่รถสักคิ้วถาวรมากี่ปี
หืมเพิ่งเรียนตอนเดือนธันวาค่ะ
อ๋อเพิ่งเรียนเหรอ อ๋ออืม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 
อือฮึยังไม่มีประสบการณ์อะไรเลยแต่
เอาแล้วลงลงคนหรือยัง
ลงเพื่อน
แล้วเป็นไงเพื่อน
เพื่อนก็โอเคอยู่นะ
สวยสุดๆเหรอ
ก็แบบ หางฉลับอาจารย์ทีนี้แก้ไปแก้มาเอ้าดันยาวออกยาวออก
อ่ะเหรอ เข้ามาเลยอ่า
ปานเอาละสิงานนี้งานเข้าละ งานเข้าละคิดถึงอาจารย์นกแก้วจังเลยวะ ดู YouTube จนแบตเสื่อม
ไอ้โทรศัพท์เหรอคะ
ไม่ไหวแล้วต้องมาละค่ะในโทรศัพท์ทางโทรศัพท์อาจารย์
อ๋อดูทางโทรศัพท์อืม อืม
ก็บอกไงกระด้งเมื่อกี้
นะคะ
นั่นแหละจอนั่นแหละ
อ่ะเหรอ
จอกระด้งเมื่อกี้นั่นแหละ
ใช่ไหมคะ
อือฮะ
อันนี้แฟนพันธุ์แท้
ค่ะแฟนพันธุ์แท้อาจารย์
รู้ทุกช็อตเลย
ทุกช็อตเลยทุกอย่างที่ดูอยู่อยู่ไม่ได้ละต้องโทรหาอาจารย์ละ
อืม อืม
คราวนี้พอ
ประทับใจคำว่าอะไรนะที่มาเรียนเนี่ย
อ่า หัวจางหางเข้ม
อ่า
แค่ประโยคเด็ดประโยคเนี้ย เท่านั้นละค่ะ
อยากมาเลย
ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลย
แล้วก็ดูรูปใช่ไหมคะ แล้วก็ดูรูปว่าหัวบางหางเข้ม
ดูรูปประกอบด้วย
มันเป็นธรรมชาติไหม
อ่า ดูรูปประกอบด้วย
สังเกตนะคะ แม้กระทั่งนี่ก็เอ่อใช่มันเป็นมิติใช่ไหม แมกกาซีนหรือว่าการออกแบบหรือว่า